สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรนะครับสำหรับเช้านี้เช้าวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่ซำสูงบ้านห้วยเตยนะครับ ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศเช้านี้กันเลยนะครับ
กินข้าวลูกอ่ะ ข้าวนะคะ นี่กินข้าวก่อนลูกอ่ะ ข้าวเดี๋ยวตาน้อยมา ไม่กินข้าวตาน้อยมานะลูกนะกินตัวนี้ก่อนกินคำนี้ก่อนเอาคำนี้ก่อนได้ไหม มันกินจุ้งจุ้งอ่ะไม่ใช่กุ้งลูก ใช่หมู มา กิน กิน
หมูค่ะ
กินหมูค่ะ หมูค่ะ วางไว้วางไว้ลูกมันแข็งมันเหนียวเหนียววางไว้
แมว
หนูกินอันนี้แหละเอาข้าวใส่ด้วยลูกเอาข้าวใส่ด้วย ไม่ เอาเรียกยายกินข้าวหน่อย ว่าไงนะเมื่อกี้นี่ เรียกยายก่อน กินข้าวเด้อ ว่าไงนะ เมื่อกี้นี่หนูเอิญไหม ไหนพี่พลอยเอิญสิ เอิญนะเอิญนะเร็ว พลอยเอิญนะเร็ว กินข้าวเด้อ เขาว่ามากินข้าวเด้อ เฮ้ยเดี๋ยวยายเปิดให้ เขาทำอะไรกันนะลูก พี่น้องจ๋า ตื่นตะเศร้า ตื่นตะเศร้าแล้ว กินข้าว
จะปะ
กินข้าวจับหม
เลย
ู ยังเผ็ดเลยไม่เผ็ดหรอกลูก
ปะ ปะ
อะไรนะ
กู
อ๋ออะไรนะ อร่อยไหม เขามากินใส่หมู ต้มใส่หมู โอ้ยยาวเข่าเบิด ยาวเข่าเมิดจ้า
ค่ะ
มันเข่าเมิดมันสิคาคอ ว้าย ว้าย <laughs> อันสิคาคอ
ค่ะ
สิคาคอ ความคิดเห็นบ่ขึ้น อร่อยไหม ตอนนี้คนกำลังชมน้องพลอยกินข้าวอยู่700คนนะคะ กินไส้หมู พี่น้อง มื้อวานนี่ สองมื้อละ น้องพลอยสิแบบถ่ายอัน ออกมาเป็นน้ำ ถ่ายคือสุเห็นไหม สมัยเฮามันสุเนาะ บัดนี้มื้อวานนี่ก็พร้อมกัน มื้อนี้ก็พร้อมกันนี่ ได้อาบน้ำแต่เช้า เห็นบ่นี่ นี่ อาบน้ำแต่เช้า อาบน้ำแล้วก็แบบว่าเขาแบบเป๊ะเลย คือเขาสุ เขาสิ แต่ว่าผู้พลอยน่ะบ่ไข้ แต่ว่าผู้นี้ไข้เมื่อคืนนี่ จ๋า โอ้ นกเหรอลูก โอ้ นกเขา นกเขานะลูกนั่น หนูนั่งอยู่ตรงนี้ หนูนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งดู นั่งดู นั่งดูนะคะ เรียกก่อน นกเขา นกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่ของเรา ได้แต่แลมอง ตัวเมียผู้ปีกพับพับ ตัวเมียผู้ปีกพับพับ ตัวผู้ขยับกระจุกกรูจุกกรู เห็นไหม นั่นแหละนกเขา น้องเพชรแข็งแรงกว่า น้องเพชรก็เลย โอ้ย พี่พลอยแข็งแรงกว่า ก็เลยแบบไม่ไข้นะคะ แต่เมื่อคืนนี่น้องพลอยทั้งคืน น้องเพชรทั้งคืนเลย คิงฮ้อน ยายเช็ดตัวเอา มานี่ เลยบ่มียาแก้ไข้เลย ให้ตาแล่นไปซื้อซีเจเมื่อคืน 3 ทุ่มบ่ ซื้อยากับมาติดหน้าผาก ยาแก้ไข้พาราล่ะ ไข้ลงแน่นี่ แต่ว่าเช็ดตัวอะไรก็เย็นมานั่น ไข้อยู่ คือเขาอั่นสิพิษท้องเขาเห็นไหม เขาถ่ายเห็นไหม เขาถ่ายพร้อมกันเลย ถ่ายแบบเดียวกันเลย แต่ว่าบ่เป็นน้ำหรอก เป็นดอกผักกาดนั่นละ คือเขาสิสุ เขาสิยืดแล้วบัด เขาสิยืดห่างแล้วบัดนี้ โอ้ย โอ้ย หนัก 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 โอ้ย หนัก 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 เดี๋ยวยายเอาไว้กวาดหน้าบ้านเนาะ เอาไว้กวาดหน้าบ้านนะคะ นี่ เอากวาดหน้าบ้านนะ หนูกินข้าวหน่อยได้ไหม หนูกินข้าว เอาวางลง วางลง วางหาพาข้าวกินซอยกัน กินนำกัน เออ วางลง อันถุงเท้าเห็นอันละข้างพี่น้อง ก็เลยได้ใส่คนละอัน เออ พลอยมา ไม่ใช่พลอย เรียกเพชรสิลูก เพชรมา เพชรมา เพชรมากิน พลอย เพชร
เพชรนอนแล้ว
เพชรนอนแล้ว อ๋อ เพชรตื่นแล้ว ไม่ใช่เพชรนอนแล้ว
ตื่นแล้ว
จ้า ตื่นแล้ว เรียกแม่กินข้าวหน่อยลูก
แม่
แม่ เรียกพ่อหรือยัง เรียกพ่อวะ พ่อบอยยัง พ่อบอยกินข้าว ย่าแตนหรือยัง ฮะ ไหนย่า ย่ามาไหม ย่ามาไหม ดูย่าสิ ย่าแตน ฮะ โอ๊ย หา หา สายตา <laughs> ย่าแตน มากินข้าวเด้อ แม่ กินข้าวแล้ว
โดโด
เออ มาเด้อเด้อ <laughs> โอ้ย เด้อเด้อ เอา ยายนี่แม่ เด้อเด้อ ยายเพชรแม่ ยายเพชรมาเฮ็ดหยัง จ๋า โอ้ย ตัวมันสิตกเลยลูก มันสิตก มาพิงหลังยาย มันสิตก ยายถือกล้องอยู่นี่แม่ โอ้ย อร่อยไหมคะ เออ แดงเด้อ แดงเด้อ แดง แดงไม่ต้องมาเด้อ แดงอยู่โน่นแหละลูก ไม่ต้องขึ้นมา โอ้ ให้แดงกินนะ ให้แดงละ เอาโยนเลยลูก โยน โยนให้ เออ น่ะ แดงกินแล้วหนูมา เอา หนูอย่าเพิ่ง หนู อันนี้กินก่อนลูก หนูต้องกินก่อน อันนี้หนูกินก่อน หนูกินก่อนนะคะ หนูอย่าเพิ่งโยนนะคะ เออ หนูต้องกินก่อนลูก กินเลยไม่ได้ อย่าเอาไปให้น้อง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้แดงกินแน่ค่ะนะ ให้แดงกินแน่ คนยังกินอยู่ คนกินก่อนลูก คนกินก่อน อย่าเพิ่ง ให้คนกินก่อนลูก ให้คนกินก่อน เอาหนูกินก่อน อ่ะ เอานี่ให้แดง อ่ะ อันนี้ให้แดงนะ ทำยังไง อ่ะ อันนี้ให้แดงนะลูกนะ ให้แดง เอาแดงกินดิ อันไง เก่งเก่งเก่ง อ่ะ อันนี้หนูต้องมา อย่าเพิ่งให้ อย่าเพิ่งให้น้องพลอย พี่พลอยกินก่อน พี่พลอยกินก่อน อย่าเพิ่งให้นะ พี่พลอยต้องกินก่อน พอแล้ว พอแล้ว อันนี้ไว้ให้คนกิน อันนั้นให้หมากินนะลูกนะ
กินหมดแล้ว
ไม่ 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 หนูต้องกินก่อน ไม่ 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 น้องพลอย น้องเพชร อย่า <laughs> มืออย่าดึง <laughs> น้องเพชร <laughs> น้องเพชร เออ เออ หลุด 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 พอแล้ว พอแล้ว เออ พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องเอาให้น้อง ไม่ต้องเอาให้หมานะ ไม่ต้องให้ โอ้ ให้แดงกินนะ พอนะ เอา ไม่เหลือแล้ว คอย เออ อ่ะ พอแล้วนะ พอแล้วนะลูก พอแล้ว ไม่ให้แล้วนะ ไม่ให้แล้ว ไม่ให้แล้ว เออ ให้คนกินเนี่ย เนี่ย ให้คนกิน เนี่ย ตัวเองต้องกินก่อน โอเค โอเค เออ ให้ ค่อยคนกินก่อน นี่ อันนี้ให้คน ขอ ให้คนนะ น้องเพชร อย่าให้นะ ไม่ต้อง พอแล้ว ให้หมาพอแล้ว เออ น้องเพชรกินเอง โอเคฟังอยู่ อย่านะ อย่านะ ยายตีนะ ถ้าใครพูดไม่ฟังอ่ะ บอกว่าพอแล้ว มา มานี่ มานี่เลย มา มานี่เลย จะมาไหม สองคน จะมาไหม ฮะ จะมาไหม แดงไป ดูแดงนะแดงไปยัง ดูแดงก่อน แดงจะไปไหม แดงไปก่อน แดงไป แดงไป ไป
และนี่คือบรรยากาศยามเช้านี้นะครับ วันที่ 6 ที่มาอัปเดตน้อง
ไปไหม ไปไหม
พลอยน้องเพชรนะครับ ให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกันโอ้ย
เนี่ย รอเนี่ยสองคนเนี่ย เออไปไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
อ้าว นะครับ ขันป่วยบ่สบายก็ให้หายเร็วๆเด้อนะครับสำหรับน้องพลอยน้องเพชรจะได้สร้างความสุขให้พี่น้องแฟนคลับได้
สองคนฟังยายไหมเนี่ย ฟังยายไหม กลัวยายไหม กลัวไหม
ชมกัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่อีกหนึ่งข่าวสารอีกหนึ่งโมเมนต์น้องพลอยน้องเพชรหยิบมาฝากแฟนคลับนะครับ
แดงไป ยายถามก่อนว่ากลัวยายไหม กลัวไหม โอเค